สวัสดีครับท่านผู้ชม โอ้ฝนตกหนักมื้อนี้สิพาไปเบิ่งเขาไต่อึ่ง มาบ่ทัน ได้หลายบ่ ได้อึ่ง
ได้หลาย
ได้หลายแล้ว โอ้พี่พรได้อย่างหลาย มาบ่ทันมาบ่ทันค้าแต่ล่างสวยอยู่ครับ โอ้ยหัวเขต มาแต่พร้อม หัวคำนี่มาเยียงลงเลย ไปเบิ่งกันป๋าเถิดกับพี่พรได้เอง มาพระเอกมาตอนจบอีกแล้วโอ้ บ่ไหวเลยพี่น้องเลย ขึ้นมาบ้านยายบัด เสียงห้อง เสียงอึ้งห้องดู โอ้ ไปไต่อึ้งได้ห้องเฮ็ดปวก โอ้ยางหมานตัวนี้ ว่าช่องบ่าวโจ้วิถีชีวิตอีสานครับ เนี่ย ไหนไหนเอื้อง
ไม่ได้ถุง
ถงไหน
ถุงเหลืองที่ตายซ้ำน่ะ
ไหน
มันอยู่ในน้ำ
ในสระพุ่นน่ะ
เออ
ไปไหนในสระ
นี่ท่านเอาขึ้นมาเอาที่ป่วยมันจับให้ถุงไว้ที่
พี่พอได้บ่
บัวได้สี่ห้าตัวมาอยู่นั่น
มันบ่ออกดิ
มันบ่มีน้ำ
โอ้ตัวโค้งมาแทง
ถุงเขียววางอยู่ในบ้านไหนตัวพุ่น
ไปเบิ่งกันครับท่านผู้ชม แม่นไฟพออยู่นะลูกอ่อนบ่นั่น
เออ
มองมองอยู่นั่น
พอมึงดีนะลูกอ่อนน่ะ
ยายบัดกำลังจะเอาปล่อย ให้มันเข้าคู่ติ เดี๋ยวหลายอยู่ตัวนี้ โอ้ ยายบัดกำลังจะปล่อยให้มันไข่ ปล่อยในสระล้างบ้านไว้ให้มันไข่ ไปเบิ่งมันห้องมันห้องซื่อไหนมันห้องจังไหนซั่นเนี่ย ฝนตกวังคำเลยครับนี่ อ๋ออันนี้อึ่งยางตัวนี้ เอ้าหนีซ้ำ โอ้หมูในห้องขึ้นขึ้นนี่มีแต่อึ่งยาง นั่นแบบลงซ้ำ พอจะอึ่งเผาอึ่งยางตัวนี้ ไปเบิ่งพญาหำไต่อึ่งก่อน พี่น้องไป โอ้เต็มถุงแล้วว่ะ ดินคือลมแท้ ไปครับไปเบิ่งพญาหำพี่น้อง ไปเบิ่งพญาหำอึ่งพญาหำ พอจักตัวฝนมันเศร้าตกก่อนครับ ฝนมันเศร้าตกก่อน แต่แม่นั่นซ้ำมาเหมือนแรงแห้งๆนี่โอ้ เดี๋ยวจับเป็นสิบโลยี่สิบโล เอ๊ะ มันลงมานี่หมดนะ
เออ
ไป นิดหน่อยได้แล้วตัวหนึ่ง อึ่งเผาหัวอึ่งยัง
จักแล้วมันบ่มีหลายใจยังผัวอึ้ง ได้อยู่หังบ่หลายโพด
เอาปลาหำ ปลาหำ
อืม
โอ้ได้หลายตัวนี้
หลายเติบตัว น้ำหลายว่ะ น้ำเพิ่นว่าหน่อย
ไปหาห้องสูงดิ
ฝนบ่ตกอึ่งมันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นโลอยู่เนี่ย
เอ้ย หาทุกโตเลย
เอาแต่นี่ว่ะ
อืม
ยังยังหลายอยู่ในห้องนั่นมันนั่งมีแต่อึ่งผู้หลายว่าอึ่งแม่บ่ค่อยหลาย
เจ้าถามตัวแม่ก่อน ไปงานงูอยู่ไปมาไปปูหำบ่วะ
อืมเห็นตั้งแต่เวียนแล้ว ตั้งแต่ล่างถวยแต่แรกๆว่ะ
จะทำลงมั้งล่ะ
คนเนี้ย แม่นคนครับล่างถวยอยู่พุ่นพี่น้อง
เออ มันอยู่แต่นี่แล้ว ห้องแก้วเลยแต่ว่า
โอ้เดี๋ยวเป็นโลบ่ต้องไปไกลเลยตัวนี้
ยังหลายได้อึ่งห้องหลายอยู่นี่แต่ว่ามีแต่ตัวผู้
ไปยาง คน คนยางไปโคกนี่บ่ได้เลยตัวนี้
โอ้ยหมูนั่น
ลงมาแตกลื่นๆ
ว่าใจก้อนนั่นเด้ ในสาเฮานั่นก็หลายอยู่นั่นแต่ว่าย้ายบ้านว่าจงไว้ทางแค่เลยบ่ใช่
อืม
เลยลงมานี่กันนี่
มีแต่อึ่งยาง
นะ
ไปเบิ่งแล้วมีแต่อึ่งยาง นั่น
ผู้ใดอยู่หันแน่ท่านหรือบ่มีคน
บ่มีบ่มี
ฮะ
มีแต่ทิศหมายครับทิศหมายเราย่างหาใต้ป่า ทิศหมาย
ก็มาน่ะ
นั่น
อัน ไม่เขาวันเขาอยากห้องมันแล้ว
ดินลม
น้ำว่าไม่หน่อยเลยน้ำนั่น
นั่งไว้เลยนักขา
เออนั่นว่ะ ได้เรื่องแม่อยู่ห่างบ่หลายครู หลายเรื่องผู
ไว้จะอึ้งผู
อืม
ไปพี่น้อง หาต่อไปเฮา มันต้องตักเอา
แสงสีลายอยู่นี่
แล้วก็เอาตัวผู้ไปหล่อตัวแม่ออกมา เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน นี่เด้ออึ่งยาง เอาอึ่งยางบ่
อย่างหลายแท้ว่ะ
นี่เด้ ยางไก่อึ่งยางนี่
เออเห็นแค่อยู่นี่
จับ จับบ่ได้คักเด้อพี่น้องมันมันเป็นยางติดมือเด้ นั่นน่ะไปไหนล่ะ อันนี้มาสำรวจซื่อๆบ่เอาไปกินหรอก ไปละไปเอา ตัวใหญ่เติบอยู่
โอ้น้ำน้ำบ่มี
เออ ใช่ว่าน้ำบ่มี
บ่มีน้ำไอ้พรอีวีเขาลงมาเมื่อไหร่หมอเขาลงมาแล้วเมื่อเขาลงมาแล้ว
มันมาไปคออยู่หัน อยู่นี่หลายอยู่สร้างห้องนะว่าเสียงห้องหลายอยู่
นี่อยู่ฝั่งเขานี่
ตรงมันแค่
เดี๋ยวแห้งแล้วถุง
เพราะว่าเสียไปห้องกลางที่นี้คือ
ก็ถวายเห็นไหมบ่
ซื้อหนึ่ง
ก็ถวายต้นตาดจะกินนะ
โอ้ขึ้นจากน้องไปนี่นะ
ต้นตาอีหมาหน่อยนะเออ
เออบอกยางหมัน อึ้งก็ได้ปลาก็ได้ปลาลอยครับบอกยางหมันเลยปลาลอยพุ่นไปเบิ่งปลาพี่
ปลาลอยเหมือนกันปลาไหล
ปลาดุกโอ้
เปิดเบิ่งบ่
เปิดเบิ่งแน่เปิดเบิ่งแน่ เอ๊ะปลาลอยยางหมันเลย พ่อใหญ่ลอยตักกระทุ่งครับจำกันได้บ่
จำเราได้ว่าตัว
เซียนป่าเซียนป่า เออ
มาแต่นาไปเบิ่งนาบ่มีบ่มีอื่นเลยทั้งนา
แต่ปลาดุกอ้อยต้อย
เพิ่นเอาไปลาบบ่
ฮะ
เอาไปลาบบ่
โอ้เอาไปปิ้งนะ
เอาไปโหลดเอาไปปิ้งโหลด
ไปปิ้งนะ
ของมาใส่
ครับ โอ
ให้ไปกินอยู่เอาไปโหลด
้ มีแต่งามๆเออ
จับคนเดียวก็มันพอแล้วบ่มีถุงมือว่าจ้ะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไป ไปขี่รถไปน้ำข่อยนี่
นะเฮ้ยรถเขาอยู่สวนนี่
นี่ขี่ลงไปนี่ขี่ลงไปหายายบัตรนี่ เดี๋ยวเอาไปเอาถุงอยู่หุ่นนะ
อืม
ไม่มีถุง
ถ่ายอยู่นะจะถ่ายอยู่บ่
นี่ยางหมันเลยปลาลอย ปลาลอยยางหมันเลยครับ
เที่ยวบ่
เอ้ยจับปาดมีแตรุ่นงามๆเลย
นี่จะงามเลยตัวรุ่นเดียวกัน
ปลาหนองครับปลาหนองปลาธรรมชาติ อันนี้เป็นหนองขนวน
มันจะขึ้นแค่ ไป
แต่ผลป้ายอยู่พุ่นป้ายหนองขนวนไป
ไปไป ยันยังถึงมึงนะ
ครับ ปลาลอยที่ให้ไปปิ้ง ไป
โจ้เด้อโจ้มันเปลี่ยน มันมาลืมวัน แค่
แค่กลาง
เอา
อยู่อันซื้อพุ่นน่ะซื้อน้องขนวนพุ่นน่ะ
มันจะขึ้น
ครับเดี๋ยวจะไปเบิ่ง เอ๊ะ
ว่าหน้าปลาต้องมันคืน
เออมันขึ้น
อ
ตั้งมองไหืนเฮ็ด
ม
เอาน้ำทางก็ให้โจมันเห็นกันก็เลยเอาไปกินไป
ครับ
เจ้าไปเอามองไหน
โอ้
มาแต่นาโคกไปแล้วนี่เอาอยู่น้ำทางนี่
ปลาลอยบ่ยางหมานเลย
ต้องกันวัน
เออเนี่ยทางขึ้นแม่ทางขึ้นไปนั่นแม่ถ้าใกล้มืดแม่
โอ้ปลา ปลาน้องกันหวนล่ะ
เอ๊ะออกยางหมานอัน
พี่ยังคนไหล
อันปีนั้นพ่อใหญ่มืดไปซักเอาแม่สองปีที่แล้ว
มาได้แค่
ไอ้ลอย มึงเอามาจากของไหน
ครับพอแล้วพอแล้วขอบคุณครับ
ทางไอ้ตะกร้าสองมือขึ้นไปนี่กับน้องกันหวน
วันเขาเปลงน้ำลงนี่นะ
คือยัง
เออเออ
ไอ้เขียวอยู่หันตัวอยู่นี่โอ้ยอีหยังก็
คือยังคน คือยังคนไหลอยู่นั่น
อีเชียน่ะ
อีแช่กับผัวอยู่หันมันไปแล้วว่ะ
โอ้ย
เดี๋ยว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 พี่ถามมึงอันน้ำขยะไหลลงอ่ะนะ
น้ำไหน
บ่เป็น
บ่
ขยะมันประตอง
มันมีอันนั้นเนี่ยนะลุงสุมีพุ่น
โอ้อยู่ทางอันต้นตาดให้พ่อใหญ่ไหวพุ่นน่ะทิดมืดพุ่นน่ะ
ทัดต้นตาลพุนะพุนะพ้นขามเก่าพุนะ
โอ้ อันอันมันมาจากตะกาลูปุ่นน้ำ
เออเขาเปลง
เออ
ลงจากตะกาลูปุ่น
น้ำลงไปแม่
พอพอ
อืม
มาเลียนขึ้นนะนะ
ทอทอทอมอง
มีผักมี
มาเลียน
นี้เบิร์น
ถุงเขียวบ่ thank you เด้อป๋า ป๋าลอย thank you thank you
ปลาน้องกันหวน
มาตามหา ปลาปลาลอย <coughs> ไหนอึ่ง
บ่ได้บ่ได้
ครับได้หลายอยู่ตัวนั้น อืม
ในกบสองสามตัว
อ๋อ กบคือมาตัวใหญ่แท้
เออ กบหาอึ่งห้องอยู่ก็หาบ่เห็น
<laughs> ครับ หาอึ่งได้กบ
ยังห้องอยู่ก็ยังหาก็บ่เห็น
ครับ โอ้มีแต่คนได้หลายๆอยู่ตัวนี้ครับพอต้มอยู่ นี่แหละครับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา มาพบกับพ่อใหญ่โปก ผู้ใดนี่มีแต่คนใดลงมา โอ้หมานโพด
หืม
พ่อใหญ่พดครับพ่อใหญ่พด
หืม
โอ้จะได้หลายๆเลย
โอ้ท่าตัวนี้น่ะ
เขาท่า
บ่สดบ่สด
โสด
เอาไล่สดไล่สดไล่สด
มีแต่อึ่งผูก
ได้กบอยู่ตัวนี้
กบสามตัว
กบสามตัวโอ
เต็มเป็นโลงตัวน่ะ
้
เออ
โอ้
ไปไหนหน้าของไทยน่ะ
โลสองร้อยครับโลสองร้อยทางนี้
พุ่นอันพุ่นแล้วก็เสียแข้งพุ่น
ทางนี้เขา เขาขายกันโลสองร้อยเลยทางบ้านเขาเนี่ย
เออ ผู้ใดอยากได้ไปเอารถมื้ออื่นเช้า
อะไรอยากได้ไปเอารถโอเคโอเค
เออ <laughs>
ประกาศแล้ว
ไปซ่าบ่ทัน
ครับ คนขึ้นมาไต่เอื้องมัดบ้านครับเมื่อนี้ เสียงห้องอยู่ไสล่ะ เอื้องยางสองแม่สามตัว นี่ครับอึ่งเผากำลังเข้าคู่พี่น้อง นี่ ตัวนี้กี่เขาไปหาตัวแม่ นี่สองตัว นะครับ นี่ โอ้ สามตัวจับไปก่อนเดี๋ยวไปปล่อยอยู่สระไอ้สันเขาจะเอาไป เสร็จเขาอึ่งอย่างโอ้ปลาชุนี เออย่างมัน
โอ้เสียหลายหลาย
ครับ ได้ โลบ่นี่
ฮะ
โลกว่าอยู่แล้ววะ
ประมาณนี้แหละ
ครับได้กบบ่
ตกเลยสี่ตัว
กบได้สี่ตัวเอ๊ะหมดแดงกัด
เฮ้ยบ่ตัวได้บ่
โอ้ยผมมา ขึ้นมาวังหันเนี่ย
ดี
ว่าแต่มันจิบออกหันเนี่ย
ออกอยู่
ออกหลายอยู่ตัวนี้
ออกแน่อยู่
ครับบ่ได้เอาแนวมาตัก
เอาอย่างนั้น
เออ มันหมดน้ำหมดแล้ววะ บ่บ่ได้เอาแนวมาตักที่ขาด
เอาบ่บ่ บ่มีน้ำเขา
ครับ อันคนเอาแนวมาตักของก็ได้หลายเนาะอันหมูมันอยู่น้ำน้ำ
หลาย เออเขาตักเลยหลายอยู่
ครับ นี่แหละครับอีสานบ้านเฮา เอาใส่หนาเกียงรถไว้ ผู้ใดนี่ โบกโบกโอ้ได้กันทุกคน พ่อใหญ่สิน พ่อใหญ่สินตัวนี้ไปโอ้ ได้หลายบ่ เอะ
พอ๊ได้ต้ม
ครับ
ได้บ่
ตัวนะกบนะ
กบตัวหนึ่งก็อึ่ง
ได้กบตัวหนึ่งอันนี้ยังเนี่ย
นี่ปลาดุก
ปลาดุก ได้หอดปลาดุกพร้อม
ปลาดุกปลาดุก
เอ๊ะบอกอย่างมันได้ปลาดุกอยู่ไสครับ
ดุกบืน ปลาดุกอยู่แถวห้องสิน
คุณ โอ้ เดี๋ยวต่อไปก็มาหาเห็ดตัวบ่เนี่ย
แม่นครับ <laughs>
ครับ โอเคโอเค
เวลาช่วงเช้า
เอ้า มาเจอนางหนึ่งตัว น่าจะเป็นตัวเมีย เราจะไม่รอดเอาไปปล่อยให้มันออกจากนาแกง โอ้อยู่ในฝาหน่อยอย่างดีเลยคนเนี่ย มันออกเต้นออกจากนาแกงแท้นี่แล้วหุ่นตัวหนึ่งออกได้สี่ตัวแล้ว ขนาดมาซ้ำนี่ได้สี่ตัวแล้วพี่น้องเอ้ย ไอ้แม่นอันมาแต่หัวเว้นนี่จะได้จักโลอยู่แล้ววะพาแต่ล่างสวยอยู่ผมก็ได้ไปครับ โอ้ พ่อเสียเหยาได้ปลาบ่ ปลาบืนบ่
บัวบัว ทุกตัว
อึ่งนะ มีแต่คนได้หลายๆข่อยไปมาว่าหั่นนี่
อยู่ไหน
คนละโลสองโลพุ่นน่ะวะ
เขาจะอยู่ทางไหน
เขาได้อยู่โคกขึ้นลงมาจากทางพุ่น
ฮะ
เขาลงมาจากทางพุ่น
น้องไผ่แล้วบ่
นั่นละวะ
มึงไหนบ่
ได้คนละโล ปลาดุกนะ
เออเขาดูกว่าแม่กูเก็บกำหามเลย
พ่อใหญ่ลอยได้บักอย่างหลาย
ใครกว่า
พ่อใหญ่ลอย
ร้อยป่องน่ะ
แม่น
เราไปเอาอยู่ไหน
อยู่นี่แล้ว
ฮะ
อยู่นี่ว่ะ
ป่าน่ะ
แม่น
แม่งแล้วบุยคนมาจับดิ
ได้ปลาดุกมีแต่บักซ้ำแขนเว้ย
ได้หลายไปไหน
ยัก สามสิบสี่สิบตัวนี่แหละ
อ่าบุยคนมาเอาจักเสีย
บัว
เขาไปหาเองเด้
แม่น เราย่างมาจากไหนบ่มาพ้อบักอย่างหมานเลย เอ๊ะใครว่าปลาน้องขนอนบ่มี บ่แม่นเด้อนี่อันนี้น้องขนอนครับ เจ้ามันสิขึ้นอีกบ่เจ้าว่าเดึกๆนี่
เกินเดี๋ยวเกิน
ข้อยว่าขึ้นได้นี่น้ำมันไหลตลอดไหม
อืม เขาไปหอเองเขาบ่มาสวนหนอป่า
แม่น เราเราจับจนมัน บ่ขึ้นแล้วนี่
อืมเรามันมันหอยเราจับกันบ่ขึ้นหรอก
อืม เจ้าได้หลายบ่ซั่น
บ่ บ่ได้จะเอื้องคู
ไปหลังเขาติ
เออ
โอ้
มึงบ่ได้น่ะ
บ่
ไหนพอพอไปหามได้บ่หั่น
ปล่อยหามก็ได้หลายกันได้จักสองโลนี่แหละ
เขาไป
แต่เอาแต่อยู่นางลุงอ่อนเด้ปล่อยหามบ่ได้ขึ้นมาเด้
เขาเอาที่ที่วน
แม่น เสียย้อยเสียย้อย พวกอันไผก็ นภพก็ได้หลาย แล้วก็อันคนบ้านเราจำจำชื่อเราบ่ได้แล้วก็
เขาลงมาหนองไผ่พุ่นแล้ว
ตะโปดแม่นพญสุนีก็ได้หลาย
เออเขาหนองไผ่
อืม
โอ้ระวังจะมันเมน
ไปโกโฮมเฮาตัวบัดนี้ เด็กๆค่อยมาหาเบิ่งปลา ว่าเบิ่งปลาเอาไปครับพี่น้องลาไปก่อนพ้อกัน อี พี หน้าเด้อ อี พี หน้าใต้เฮ็ดครับ แบตอย่าหมด แบตอย่าหมดก่อนเด้อท่านผู้ชมเอ้ยเอาแม่เสือสาว สามสี่ตัวมาปล่อยก่อน มาปล่อยสางว่าแม่นอันโดดออกจากรถหมดแล้ววะ แหมโดดออกจากรถตัวหนึ่ง ขาดอยู่บ่ได้อยู่ อันนี้เจ้าก็โอ้ยดึก บ่ไปไหนเลยเนาะดึกเอ็ดแปดดึกคักดึกแน่เออ ดึกคักดึกแน่ บ่หนีเลย ทับเต็มที่โอ้ย โอ้ไปดึกกันในตัวโอ้ไปดึกกันในสระตัว แม่เสือสาวน้อยแม่สาวน้อยไป ไม่สั่นเจ้าอีเถือกจับไปต้ม ขอยเอาเจ้ามาปล่อยในสางนี่แหละ ในสวนครับของน้ำนี่ไป ใครต่ออยู่ในนี่ อืม อืม มาขาลงไปเออ ไปพากันไป กี่ได้ไข่อยู่ในนี่กี่ได้แพร่ต่อไป อึ่งตัวหนึ่งนี่สามารถวางไข่ได้แปดพันถึงหนึ่งหมื่นฟองครับผมอึ่งแม่ตัวหนึ่งนี่ต่อรอบ เฉลี่ยแล้วก็จีงูกินยังกินในเรือรอดก็จิบ่หลายดอก แต่สี่ห้าพันตัวก็โอเคอยู่เด้ ไปแล้วครับ เอาปลาดุกไปปิ้ง แต่ปล่อยอึ่ง